เผยผลทดสอบ Galaxy A35 ยืนยันใช้ชิป Exynos 1380 เหมือน Galaxy A54 ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนซัมซุงรุ่นกลาง อย่าง Galaxy A35 เผยมาแล้วครับ หลังจากที่มีภาพ render เผยออกมาก่อนหน้านี้ โดยเป็นข้อมูลสเปคและผลทดสอบจาก Geekbench ครับ โดยสมาร์ทโฟน Galaxy A35 ที่ถูกทดสอบบน Geekbench ยืนยันว่าจะใช้ชิปเซ็ต Exynos 1380 CPU เป็นแบบ Octa-Core 2 Cluster 4 Cortex A78 ความเร็ว 2.4 GHz 4 Cortex A55 ความเร็ว 2.0 GHz หรือตัวเดียวกันกับที่ใช้บน Galaxy A54 ในปีที่แล้วนั่นเองครับ ซึ่งคะแนนทดสอบได้มาตามนี้ครับ โดยคะแนนแบบ Single Core ทำได้ที่ 697 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 2,332 คะแนน นอกจากนี้รายละเอียดใน Geekbench ยังระบุว่ารุ่นที่ทดสอบนั้นมีแรมอยู่6 กิกรันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 อีกด้วยครับ